พาเดิน เชอรี่นี่ก็คือ ไม่ค่อยติดลูกเลยเนาะสงสัยจะเพราะเป็นร่มเนี่ยค่ะ ร่มของ หางนกยูงบ้าง ของไผ่บ้าง แล้วก็ยังมีจามจุรีนี่อีก2ต้น เป็นร่มครึ้มอยู่ตรงเนี้ย ก็เลยว่าให้บอกลุงขวัญมาช่วยตอนให้หน่อย เดี๋ยวจะเอาไปปลูกจุดอื่น ลุงขวัญก็ยังไม่ว่างสักที ก็ ปลูกไว้ให้มันเป็นแม่ไปก่อนเนาะ นี่ไงผักหวานป่าผสม เอ้ยไม่ใช่ผักหวานบ้าน เนี่ยค่ะ เริ่มมีดอกมี เต็มเลยนะเนี่ยผสมไม่ได้มาดูเนี่ยค่ะ กิ่งหักด้วย เยอะเลย นู่นเยอะเลยเห็นไหมคะ มีดอกมีผล ข้างหลังนู่นก็พุดตาลค่ะ เห็นไหมพุดตาล ต้นนี้ก็เกิดจากเสียบยอด เอ้ยไม่ใช่เสียบยอด เสียบกิ่ง ตัดกิ่งมาแล้วก็เสียบเลยค่ะ ตรงไหนมีน้ำผสมก็เสียบไว้ตรงนั้นแหละ เขาก็เกิดมาให้งามเลยแหละ ยุงเยอะค่ะ เสียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือเสียงตบตบไล่ยุง ตรงนี้จะเป็นจุดที่ผสมฝากเลี้ยงไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ก็จะรกไปหมด แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ รกก็ปล่อยไป ก็คือปลูกทิ้งไว้ให้เขาเป็นจุดที่เรามี ต้นแม่พันธุ์ก็ว่าได้อะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะมาเอาไปปลูก เราก็มาเอาไปปลูกได้ นี่ผักหวานบ้านอีกต้นหนึ่ง จุดนี้ก็มี2ต้น แล้วก็มีอยู่หลังบ้านอีก2ต้น เยอะอยู่ นั่นก็ชมพู่มะเหมี่ยว พี่อ้อย เพาะเมล็ดมาให้ นี่ก็อะโวคาโด พี่อ้อยเพาะเมล็ดมาให้ อุ้ย เข็มลุงขวัญ เข็มอะไรนะ เข็มเล็กๆดอกสีสวย เข็มกุหลาบเหรอ ทำไมมันร่อแร่อย่างนี้ล่ะ อ้าว นี่อีก ต้นมะรุมหัก แสดงว่าเพิ่งหักเมื่อคืนค่ะ เมื่อวานไม่เห็น ฝนตกลมแรงเขาหักเลย นี่ก็เป็นลำไยปลูกไว้2 ปี ลำไยลำไย จะได้กินไหมเนาะ ถัดมานี่ก็ส้มโอ ส้มโอก็2 ปีเหมือนกันค่ะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ต้องหาอะไรมาบำรุง ส่วนนี้เป็นกล้วย น่าจะเป็นกล้วยไข่ เพิ่งเอามาลงค่ะ กล้วยไข่นี่คือเพิ่งเอามาลง แทรกไว้ให้เขาได้ความชุ่มชื้นเนาะ คือป้าส้มจะปลูกกล้วยแทรกไปทุกๆจุด เอาไว้ ให้ช่วยอาศัยร่มเงาช่วยพรางแสงให้กับต้นไม้เล็กๆ ส้มโอ2 ปีไม่ค่อยไปถึงไหนเลยดูสิ ป้าส้มก็ไม่ได้บำรุง ไม่ได้ดูแลว่าโอเคเดี๋ยวจะเอาล้อยางมา สวมไว้แล้วก็เอาปุ๋ยมาบำรุง ถัดมานี่ก็จะเป็น อุ้ยยอดหัก ลิ้นจี่ของยายสม ลิ้นจี่นพ.1ค่ะป้าส้มก็อยากจะได้หาซื้อพันธุ์ไม่ได้ก็ขอยายสมค่ะ ยายสมก็ส่งมาให้ ขอบคุณยายสมนะคะที่อนุเคราะห์ กิ่งตอนลิ้นจี่นพ.1ทำไมถึงอยากได้นพ.1ก็เพราะว่าเขาบอกว่ามัน เป็นลิ้นจี่ที่ทนแล้งอึดและอดทน แล้วก็ปลูกได้ในภาคอีสานปลูกได้ดี ป้าส้มก็เลยอยากจะเอามาปลูกที่เลาขวัญ เพราะว่าที่เลาขวัญเนี่ยก็ สภาพอากาศคล้ายๆกับที่อีสานค่ะ คิดว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีที่นี่ จริงๆก็ดีจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเทียบกับลิ้นจี่จักรพรรดิที่ป้าส้ม ปลูกไว้นี่คือ งามกว่าลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะ ถึงลิ้นจี่จักรพรรดินี่ปลูกก่อนด้วยซ้ำ ก็ไม่งาม นี่มะละกอเพิ่งเอามาลง นี่ทุเรียนเทศคราวที่แล้วออกดอกค่ะ แต่ว่าไม่ติดลูก ต้องรอรอบใหม่นะ โดยส่วนใหญ่เขา อะไรที่เขาออกดอก รอบแรกก็จะไม่ค่อยติดลูกหรอก เขาจะสลัดลูกทิ้งก่อน สลัดดอกทิ้งก่อน แล้วรอบหลังๆเขาถึงจะ ออกดอก ถัดมา ก็จะเป็นกล้วย อันนี้กล้วยหอมจอมพลค่ะ เพิ่งตัดลูกไปคราวที่แล้ว นี่เป็นกล้วยปลูกใหม่ ไม่แน่ใจอันนี้อาจจะเป็นกล้วยนมสาว เพราะว่าป้าส้มเอามาหลายต้นเอามาพร้อมกัน มีกล้วยนมสาว มีกล้วยขนุน แล้วก็กล้วยไข่ แคแดงก็ออกดอก ประปราย ป้าส้มก็อยากจะมีไว้เฉยๆไม่ได้มาเก็บเลยเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แคแดงไม่มีต้นเตี้ยป้าส้มจำได้แล้วคนขายบอกตอนแรกไปซื้อคืออยากได้ต้นเตี้ยคนขายบอกไม่มีครับ แคแดงไม่มีต้นเตี้ยถ้าอยากได้แคเตี้ยต้องเป็นต้นเป็นดอกขาวเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยจำได้แคแดงไม่มีต้นเตี้ย นี่ก็เป็นมะม่วงปลูก2 ปีเหมือนกันยังไม่มีดอกมีผลเลย ยังไม่โตเท่าไหร่เลยไปเทียบกับบ้านยายที่บ้านยายปลูกพร้อมกัน คือซื้อกิ่งมา ให้ตัวเองกิ่งหนึ่งให้ตากิ่งหนึ่ง ปรากฏว่าของตางอกงามดีค่ะ ต้นไม้เขาก็ชอบอยู่กับคนเนาะ คือของเราอะปลูกทิ้งปลูกขว้างเขาก็น้อยใจ โตดีบ้างไม่ดีบ้าง ตามสภาพ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็โตหลังเขาก็ได้ เท่าที่สังเกตนะต้นไม้ผสมก็คือจะโตช้ากว่า ค่าเฉลี่ยของต้นไม้คนอื่นแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลใกล้ชิดเนาะ นานๆมาทีเราก็มาดูแลที่สางกอที ให้ปุ๋ยก็นานๆปีละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะมันจะโตได้ยังไง ก็ต้องทำใจนี่ค่ะแคเตี้ย แคเตี้ยดอกขาว ก็ รกไปหมดเหมือนกัน นี่ค่ะที่ป้าส้มบอกว่าเขาโตไม่ดีเท่ากับ ลิ้นจี่ของยายสมเห็นไหม นี่คือลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะ ซื้อมาปลูกก่อนลิ้นจี่นพ.1นะ แต่เขาก็โตได้ประมาณเนี้ย ซื้อมาปลูกก่อนได้ก็นานอยู่นะเป็นหลายเดือนอยู่ เดือนสองเดือนแหละ โตได้ประมาณนี้ไม่เท่าที่ควร ส่วนของยายสมนู่นข้างหลังนู่นค่ะ นู่น อันนั้นน่ะดูดีกว่าเห็นไหม ดูดีกว่าแข็งแรงกว่า ส่วนต้นนี้คือดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็น่าจะ ยืนยันได้ว่า ลิ้นจี่นพ.1นี่เหมาะสมกับอากาศแห้งแล้งจริงๆ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ฝนตกดี แต่โดยรวมแล้ว ก็เป็นสภาพอากาศแห้งแล้งอะเนาะเพราะว่ามันแห้งอะถ้าฝนไม่ตกก็คือ ร้อนแรงแห้งผาก ปีนี้ฝนดีหน่อยก็ ต้นไม้ป้าส้มก็คงจะงอกงาม อะไรที่เป็นเถาอย่างนี้ก็เยอะไปหมดเลยที่สวนเนี่ย เป็นเถาๆนี่เยอะไปหมดเลยค่ะ แล้วเขาก็พันเกี่ยวกับต้นไม้อื่นเราต้องพยายามเอาออก มะเขือนี่ก็ปลูกทิ้งไว้นานแล้ว ก็ได้กินอยู่นะเห็นไหม ปลูกฝากเทวดาเลี้ยงฝาก ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ก็ได้กินอยู่ มะเขือ เล็กๆสีม่วงเขาเรียกว่ามะเขืออะไรมะเขือตอแหลใช่ไหม เนี่ยค่ะ ก็มาเก็บไปกินกับน้ำพริกอยู่เนาะ นี่เพิ่งออกลูกเล็กๆยังไม่โต ส่วนนี้อีกต้นหนึ่งมะม่วงอีกต้นหนึ่งเคยออกดอกมานะ แต่ไม่ติดลูก นี่ก็2 ปีเหมือนกันค่ะเพราะว่าโซนนี้โซนผลไม้นี่ป้าส้มเพิ่งทำได้2 ปี คือซื้อที่ดินนี่มาก็4 ปีแต่ทำโซนนู้นก่อนโซนป่าก่อน แล้วก็ โซนผลไม้นี่ มาทำทีหลังเพราะว่าหยุดไป ช่วงโควิดเนาะ ช่วงโควิดนี่คือแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยเว้นว่างไป2 ปีแล้วเข้ามาเริ่มต้นใหม่ ถัดมาจะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยกอนี้มีอยู่2 เครือใหญ่ๆ ซื้อมาเขาบอกว่าเป็นกล้วยนวลจันทร์แต่ป้าส้มเริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะดูสิมันไม่นวลน่ะ มันไม่นวล มันเป็นกล้วยแบบ ไม่นวลก็เลยคิดว่า เป็นกล้วยน้ำว้าปากช่อง50หรือเปล่าเนาะลักษณะมันคล้ายๆก็รอดูกันว่าพอเขาแก่แล้วเขาจะมีนวลไหม คือเริ่มไม่แน่ใจแล้วแหละ แต่ป้าส้มก็ซื้อมาจากแอปนะแอปส้มนะเนี่ย ซื้อมา ทำไม มันถึงจะไม่แน่ใจสิ เนาะ ก็รอดูกันไปต้นสูงใหญ่ดูขนาดต้นเขาสิแบบว่า5 เมตรได้อ่ะ 4-5 เมตรอ่ะ ถ้าไม่ใช่กล้วยนวลจันทร์ก็คงเป็นกล้วย ปากช่อง50แล้วแหละ เดี๋ยวถัดไปอีก ล็อกหนึ่ง พาไปดูอีกล็อกหนึ่ง